ไฮ อ๋อ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ลำปาง บรรยากาศ ของวันนี้นะ บรรยากาศดีมาก
หมอกเต็มพื้นที่ค่ะ
ใช่ ผมเลยพาวัวออกมา ขับถ่าย
วัวมากินหญ้าแล้วก็ขับถ่าย
ขับถ่ายอย่างเดียวฮะ หญ้าไม่กินขับถ่ายอย่างเดียว ครับ ก็ ไหนไหนไหนๆผมมาลำปางแล้ว ผมก็เลยอยากจะ ถามว่า ผมหล่อไหมครับผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อเนาะ นะ กูหล่อแหละ ผมหล่อไหมครับ
หล่อพี่แต่เก็บพุงหน่อยเถอะ
คือออกตัวไปไหนแล้ว เหมือนเตรียมออกตัวไปอันนี้เลยไอ้เบนเรียบร้อยทุกหนักเรียบร้อย
เดี๋ยวรอพี่ขบทุกหนักก่อน
พี่ขบตูดไม่ตุย
อ๋อยังไม่ถึงเวลา
เขาบอกไม่
หนาวหนาว
ครบ ไอ้ครบ ฟาดตูดแตกแล้ว
หนาวไหมคะคุณ หนาวไหมคะ
<coughs> เป็นอากาศที่ ดีมาก
นี่เป็นหมอกที่แทบจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยนะ
เป็นอากาศที่น่าเป็นไข้มาก
ใช่ไหม
เพราะเดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นเชียงรายนะฮะ อันนี้แค่ลำปางนะอย่างเท่านี้เลย อะไรอีกอะเนี่ย โอเคตัดผมบ้างแล้ว เอาเลยเอาเลย
ไหนบอกไม่ตุยไง ไม่ตุยแต่ขบเอาอีกแล้ว ตาปิ๊บปิ๊บด้วย
ได้
ขบไอ้ขบทำตาปิ๊บปิ๊บ
โอเคไป ก็ขอจบคอนเทนต์นี้เพียงเท่านี้